คลิปนี้ก็เอาเทคนิคดีๆมาฝากสายช่างครับผม สำหรับช่างท่านใดที่ใช้คีมแบบนี้เด้อครับ เวลาสิใช้งานอ้าคีมออก ต้องใช้นิ้วดันออกไปแบบนี้ครับผม ซึ่งช่างบางคนก็อาจสิรำคาญครับ ให้พี่น้องไปหาสปริงเก่าๆมาอันหนึ่งครับผม แล้วก็เอามาใส่แบบนี้เด้อครับ มาลองกำเบิ่งครับผม โอเค สุดยอดเลยครับ บัดนี้ก็ให้พี่น้องไปเอาเคเบิลไทมารัดแบบนี้ครับผม เพื่อกันสปริงมันหลุดครับพี่น้อง รัดไว้ทั้งสองขาเลยเด้อครับ แล้วก็ดึงให้แน่นครับผม อีกขาหนึ่งก็มายึดคือกันเลยครับ ถ้าพี่น้องบ่มีเคเบิลไทก็สามารถเอาลวดมามัดได้คือกันครับผม สปริงพี่น้องก็ใช้เป็นสปริงอิหยังก็ได้ครับ มัดเรียบร้อยแล้วก็เอามีดมาตัดส่วนปลายออกได้เลยครับผม ตัดให้จำเลยเด้อพี่น้อง เพื่อกันมันแทงมือครับผม เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นรูปทรงนี้ครับ กำง่ายเลยครับพี่น้อง บ่ต้องใช้นิ้วมือดันออกอีกแล้วครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเอามาฝากพี่น้องเด้อครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ